ผู้ชนะสิบทิศตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ควันศึกไปสู่เมาะตะมะตอนที่หนึ่ง เจ้ากระเหรี่ยงจึงว่าครั้งนี้เห็นว่าเข้าที่คับขันอยู่ สอพิญญาพานางเข้าไว้วางกลางเรือรบ สับไปด้วยพวกอุดช่องล้อมวงดังนี้ เห็นว่าฟ้าดินจะกำหนดมาแล้วว่า กุศลท่านกับนางหาได้สร้างร่วมกันไว้ไม่แล้ว ดูหรือสอพิญญาไม่ได้สงสัยสักน้อยว่า จะมีคนมาลักตาละแม่ไป แต่หากเทพยดาดลใจให้สอพิญญากะการดังจะรู้ล่วงหน้า จึงคิดอ่านป้องกันเสีย จะเด็ดจึงว่าเทพยดาเอื้อนั้นจริงแล้วแต่หากพี่ท่านสำคัญผิดว่าเทพเจ้าเอื้อข้างสอพิญญา ข้าพเจ้าตามนางประมาณว่าจะเกินเจ็ดร้อยคุ้งน้ำ มาดว่าคนใจเหี้ยมก็ยังอดเอ็นดูไม่ได้ อันสอพิญญาพาเมียรักมาไว้กลางน้ำครั้งนี้ ตระหนักว่าฟ้าดินจะโปรดเราแล้วแต่ละแม่อยู่วางกลางเรือรบ พิเคราะห์ว่าจะชิงตัวได้ง่ายกว่าอยู่ในรั้วเขตวัง ข้างนอกนี้ขึงขังพรั่งพร้อมด้วยชายฉกรรจ์จริงแล้ว แต่คนทั้งนี้เป็นเพียงคนจ้าง หรือที่สมัครใจก็เป็นคนเรือนนอกความแน่นหนามากหน้าก็ยังน้อยกว่าแต่ละแม่อยู่วังท่ามกลางพวกเรือนใน ไว้นางปอละเตียงบอกตำแหน่งแห่งหนให้จะแจ้งซะก่อน จะเลงกระโบพี่ท่าน จงคอยชมฝีมือข้าพเจ้าจะทำการ เจ้ากระเหรี่ยงเห็นเกลอตัวเจรจาห้าว ชงนนักก็ซักว่า น้องท่านแลเห็นหนทางแจ่มกระจ่างแล้วหรือ จึงหมายมั่นปั้นมือเอาถึงเพียงนี้ จะเด็ดว่าหนทางนั้นข้าพเจ้าเห็นแล้ว พี่ท่านอยากรู้จงพึงฟังนางปรเตียงเล่าว่าสอพิญญากำหนดการ จะตรึงเรือทุกลำให้แน่นมิให้กระเทือนคลื่น ทั้งนี้เหมือนว่าสอพิญญาคิดการสร้างบ้านลงในน้ำเพื่อเอาใจเมีย เราคิดจะชิงเมียเจ้าสอพิญญาเอาโดยพึ่งอำนาจเพลิง ข้าพเจ้าจะแต่งคนจุดกระบวนเรือนั้นให้คุฮือขึ้น เหล่าทหารกลัวเพลิงจะพลอยติดลำอื่น ก็จะตัดเรือต้นเพลิงให้ลอยออกที่กว้าง ก็แลถ้าเรือต้นเพลิงเป็นเรือลำเดียวกับลำทรงแต่ละแม่แล้ว เจริญกโบพี่ท่านจงตรองดูเถิด จะเหมือนว่าคนของสอพิญญาช่วยส่งเมียสอพิญญานายมันมาให้ข้าพเจ้าเองหรือไม่ใช่ เจเลงกโบได้ฟังดังนั้นอึ้งตรองอยู่พักใหญ่แล้วว่าการนี้ลู่ทางสำเร็จก็พอจะเห็น แต่ทว่าเป็นเรื่องเสี่ยงใหญ่หลวงนัก น้องท่านจงทบทวนดู ข้าพเจ้ามีคนโทษชาวแปรที่มาด้วยเราผู้หนึ่ง ชำนาญในการพิจารณาฤกษ์ดีร้าย เราคิดการดังนี้ ควรที่จะฟังความข้างใสไว้บ้าง เจ้าหนุ่มก็หัวเราะแล้วว่า เมืองแปรเลิศชัยภูมิ ตะเบงชเวตี้นำพลเข้าตีสี่หมื่นก็ประไลไป โสหันภวาเจ้าอยู่หัวโมนยิน เข้าล้อมแรมเดือนหักเอาไม่ได้ ครั้นถึงทีเจ้าจะเด็ดนำพล ดินสอโหนสักนิดหนึ่งไม่ได้ขีดลงไปเป็นรอยชนวน สามสิบสี่วันก็หักเอาสำเร็จได้ เป็นคนกำหนดการใดก็ควรคิดเชื่อฝีมือและสติปัญญาเป็นข้อใหญ่ ตัวเองไม่เชื่อไปเชื่อโหรคนอื่น ข้าพเจ้าละอายตัวเอง เจเลงกโบก็เฝ้าทัดทานไว้ว่า ครั้งอื่น น้องเรากำหนดการใด ข้าพเจ้านิยมเชื่อถือฝีมือและสติปัญญาอยู่ แต่ครั้งนี้ที่เฝ้าทัดทาน ก็มิได้คิดหลู่ หากแต่สังหรณ์ไม่ไว้ใจกระไรอยู่ น้องท่านลองฟังคำหมอดูสักครั้งหนึ่ง เพื่อหมอทำนายว่าเลิกปลอดแล้ว อย่างน้อยข้าพเจ้าก็จะพลอยสบายใจ จะทำการสิ่งใดก็ปลดเสียซึ่งอารมณ์หวาด จะเด็ดเห็นเจเลงกโบวอนเกรงใจเพื่อนก็รับคำเอาเจเลงกโบก็ชวนเกลอ หอบเครื่องแพรพันกลับเขาอันเป็นที่สำนักแลเจ้ากระเหรี่ยงนั้นตั้งแต่ฟังเจเด็ดแสดงความ ก็วิตกอยู่ว่าเจเด็ดกำลังมุ คลายความสุขุมทำการไปเห็นจะไม่ตลอดเสียเป็นแน่แท้ จึงปรารถนาจะถ่วงเวลาไว้ คอยตะขยีบิดาตนนำพลตองอูมาเสียก่อนจึงค่อยทำการ กระนั้นพอถึงที่สำนัก เจเลงกโบก็อุบายปลีกตัวจากเจเด็ดว่า ข้าพเจ้าจะเร่งพาตัวหมอดูวิเศษนั้นมาพบท่าน เจเลงกโบจึงออกมาหาคนที่พอไว้ใจสนิทได้คนหนึ่งอายุสูงพอสมควรจะวางตัวเป็นผู้มีวิชา แล้วเจเลงกโบจึงว่าแก่คนผู้นั้นว่า บัดนี้ข้าพเจ้ามีธุระจะวานท่านเป็นการสำคัญด้วยว่าสอพิญญาอุปราชหงสาวดีชิงเอาแต่ละแม่ราชธิดาพระเจ้าแปรนายท่านมา พระเจ้าแปรพิโรธนัก จึงวานให้บุเรงนองมาชิงคืน แต่บุเรงนองสิเป็นคนห้าว รับวานพระเจ้าแปรแล้วรีบจะให้สำเร็จทันใจ จึงคิดจะชิงแต่ละแม่ในวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าทัดทานก็ไม่ได้เชื่อฟังคำ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมาพาท่านไปสู่บุเรงนอง ในฐานะโหร ท่านจงทำขีดเขียน แล้วว่าออกไปให้คล่องปากว่า บุเรงนองกำลังตกที่นั่งร้าย แม้นทำการในสิบห้าวันนี้ จะหาความสำเร็จไม่ได้ ต่อล่วงสิบห้าวันแล้ว การที่คิดไว้จึงจะสำเร็จด้วยดี ผู้เฒ่านั้นก็รับคำว่า นายท่านอย่าเกรงเลยว่าข้าพเจ้าจะทำไม่สนิท เจเลงกโบก็พาหมอปลอมมาหาเจเด็จแล้วว่า น้องท่านจงถามเอาเองเถิด เจเด็จจึงว่า ข้าพเจ้าจะคิดทำการใหญ่อย่างหนึ่ง ประมาณว่าในอีกราวห้าหกวันนี้ พ่อหมอท่านจงคำนวณชะตาทีเถิด ว่าการนั้นจะผลิผลปานใด หมอปลอมก็แซงลงรอยขีดคำนวณนพเคราะห์ แล้วตกแต่งถ้อยคำเอ้อเร้อเป็นทีรู้เสียเต็มประดาแล้วว่า ข้าพเจ้ามิได้เสียดายชีวิตดอก แม้นทำนายพลาดแล้ว ก็ยอมจะเอาศีรษะเป็นเครื่องล้างความไม่เที่ยงของตำรา บุเรงนองท่านปัจจุบันนี้ตกเรือนราหูเสวย หากท่านกำเนิดเรือนเสา ชะตาตัวเองเวลาที่ล่วงมาระยะสองเดือนนี้ จึงทำการใดหมายไว้เป็นที่ได้ ไม่น่าเลือนหลุดมือก็จะหลุดไปได้ ทั้งนี้หากชะตากำเนิดท่านมิใช่เรือนเสา ก็ตกอับเสียหลายครั้งแล้ว ฉะนั้นทำการใดทำขณะนี้จะหาผลสำเร็จนั้นอย่าพึงหาเลย ต่อล่วงสิบห้าราตรี ต่อราหูละ การที่คิดไว้จึงจะผลิผลสม จะหมายเอาสิ่งใดก็สมปรารถนาสิ่งนั้น เจเลงกโบนั่งกำกับอยู่ก็ตบเข่าเข้าเต็มผางแล้วว่า ข้าพเจ้าบอกน้องท่านแล้ว ว่าสังหรณ์กระไรอยู่ เจเด็จฟังกระนั้นก็ลุกขึ้นด้วยทีเคืองแล้วว่า เราว่าแล้วว่าเจเลงกโบจะทำให้การข้างเราเสียไป ก็แหละการใหญ่ทั้งปวงนั้น จะให้สำเร็จง่ายเหมือนหยิบอาหารเข้าปากนั้น ไม่เคยเห็นมีมาแต่ก่อน ฉะนั้นสิ่งที่หมายอาจเพลี่ยงพล้ำ ก็เป็นของธรรมดา ขรัวเจ้าวัดกุโสดอก็เคยกล่าวอยู่ การหาฤกษ์ยามนั้น ควรแต่เวลาเคลื่อนทัพรีพลได้ฤกษ์จะพลอยให้มีน้ำใจฮึกในการสงคราม แต่นี้ เราทำการเพียงจะชิงหญิงหนึ่งเท่านั้น จะมาคอยวันคืนให้ฤกษ์ดีก็ผิดวิสัยคนคุมคน นางปรเตียงว่า อย่างน้อยอีกสามวันแต่ละแม่จะแปรสถาน ต่อจากนั้นสองสามวันนางกำหนดการทั้งหมายเหมาะมั่นแล้วจะออกเอาข่าวมาบอกให้รู้ เราจะทำการนี้ให้สำเร็จแต่ในห้าหกเพลา ตามกำหนดเดิมให้จงได้ เจริญกโบไม่สิ้นความเพียรที่จะยับยั้งความคิดจะเด็ดจึงว่า น้องท่านอย่าด่วนพลีผลามทำเอาแต่ใจก่อน เชิญตรองให้ถี่ถ้วน แล้วจะเห็นได้ว่า สิบห้าราตรีก็มิใช่วันจะเนิ่นนาน ประมาณว่าแต่วันนี้กระทั่งถึงวันแม่ปรเตียงจะมาส่งข่าว ก็คงเข้าเจ็ดราตรีมิหนำกว่าท่านจะคิดการทั้งปวงให้สำเร็จเสร็จสิ้น ก็คงยืดออกไปไม่น้อยกว่าสองสามเพลา ดังนี้คืนวันก็ล่วงเข้าไปถึงสิบวันแล้ว แม้น้องท่านรอให้ครบคำโหน เผื่อว่าคำโหนเที่ยง การก็ไม่มีสิ่งใดเสีย หรือว่าคำโหนไม่เที่ยงรอไปอีกห้าวัน น้องท่านก็คงจะได้ทำการตามความคิดเดิมเช่นกัน การรอนั้นพิเคราะห์เถิด จะหาที่ใดให้เสียหายนั้น หามีไม่แล้ว แต่เจริญกโบเพียรวอนกระนั้นจนกระทั่งจะเด็ดใจอ่อน ทั้งคิดทบทวนเล่า เนื้อแท้ น้ำคำเกลอก็รัดกุมคมคายอยู่ เจ้าหนุ่มจึงว่า พี่มั่นอยู่ในความเห็นนี้แล้ว ข้าพเจ้าหรือจะกล้าทำเอาตามใจ เจเลงกโบก็ว่าขอบคุณน้องท่านที่ฟังคำข้าพเจ้ามิได้ถือแต่ความเห็นของตัว ฝ่ายเจ้าคนเดินหนังสือของเจเลงกโบนั้น พอรับหนังสือถือไปเมืองแปรเดิมของตนฉะนั้น ก็รีบรุดไปประหนึ่งใส่ปีกบิน เดินม้าห้าวันก็ถึงเมืองแปรเข้าหาทหารแล้วว่า บัดนี้เจเลงกโบนายกองช้างให้ข้าพเจ้าถือหนังสือมาถึงท่านตะคยีปลัดทัพตองอู ทหารค่ายนอกฟังออกชื่อเจเลงกโบก็ขมีขมันพาตัวคนเดินหนังสือมาหาตะคยี ขณะนั้นครูกะเหรี่ยงกำลังอยู่ในที่พัก ได้ข่าวหนังสือลูกชายตนก็ยินดีเร่งให้คนไปตามสีอ่องและเนงบาเข้ามาโดยเร็ว และตะคยีเปิดหนังสืออ่านทราบสิ้นเนื้อความแล้ว พอดีศิษย์คู่ใจทั้งสอง คือเจ้าสีอ่องและเนงบามา ตะคยีก็ส่งหนังสือนั้นให้อ่านซ้ำแลว่า อ่านให้สิ้นแล้วจงบอกเราที ว่าเจ้านั้นคิดประการใด สีอ่องอ่านสิ้นแล้วจึงว่า ความคิดข้าพเจ้านั้น สมควรจะยกพลตองอูไปตามคำเจริงกโบว่า แต่ความคิดครูท่านนั้นประการใดเล่า ตาขยีก็สั่นศีรษะอยู่แล้วว่า เมื่อครั้งบุเรงนองยังบัญชาการกองพล เราแนะให้พาชาวตองอูจู่ลู่ไปหงสาวดีบุเรงนองก็ไม่ยินยอม อ้างเป็นคำหลักน่าฟังอยู่ว่าตัวสิเหมือนนายทหารจะประกาศศึกโดยเว้นเสียซึ่งบรมราชโองการพระเจ้าอยู่หัวนั้นไม่ชอบอยู่บุเรงนองศิษย์เราเข้าไปเสี่ยงภัยอยู่ในเมาะตะมะชนี้ เห็นว่าอันตรายจะเกิดมากจริงแล้ว แต่จะยกไปเพราะคำเจเลงกโบหนุน เห็นว่าผิดวินัยทหารอยู่ เรานี้คิดว่าจะมีจดหมายไปปรึกษาด้วยเจเด็จก่อน แม้นเจ้าจอมทัพเห็นชอบแล้วจะรีบยกไป เนงบาฟังกระนั้นจึงว่า ครูท่านคอยปรึกษาด้วยบุเรงนองนั้นหาสำเร็จไม่ดอก อันธรรมเนียมนายทหารยกมาต่างพระเนตรพระกันแล้ว ก็สุดแต่ว่าตัวใครเป็นใหญ่ แต่ที่บุเรงนองไม่กล้านำพลไปสู่หงสาวดี ก็เพราะมีความในอยู่ บุเรงนองเกรงคนทั้งปวงจะว่าเพราะหญิงหนึ่งแต่สู้พาพลตองอูไปฉิบหายเสียในการสงคราม เกรงคนจะลือว่าเอาการส่วนตัวไปแฝงราชการ ข้อนี้ดอก บุเรงนองจึงไม่เอาพลไปหงสาวดี แต่บัดนี้ลักษณะผิดกันกว่าเมื่อโน้น ตาขยีท่านไม่มีสิ่งใดในการแย้ง ก็เมื่อจะเด็ดตกอยู่ในแผ่นดินไฟชนี้ ชอบที่เราชาวตองอูจะพึงช่วยแก้เอานายทัพไว้ บุเรงนองเป็นกำลังศึกอันยิ่งใหญ่ของตองอู เราจะนิ่งดูได้เสียนั้นไม่ชอบก่อน ตาขยีก็ว่าการทั้งนี้ไม่ใช่เรานิ่งดูดาย จะเด็ดเป็นศิษย์รัก เราเกรงคนภายนอกจะว่าได้ เหมือนอย่างจะเด็ดเคยเกรง จะกลายเป็นตาขยีพาพลไปสู่ศึกเพราะหมายแก้สิทธิตัวแต่ผู้เดียว ฉะนั้นเราจึงคิดว่าจะไปแต่โดยตัวเพียงคนเดียวไม่อยากจะเอาพลไปให้ได้ยาก เจ้าสีอ่องก็ค้านว่า วิสัยทหารจะเอาชัยเป็นบำเหน็จมือเรา จะทำศึกเพื่อใครก็ช่างเถิด แต่เมื่อเราชนะศึกก็ได้ชื่อว่าตองอูชนะแล้วจะปรารมกับคำคนอื่นใหญ่ อันหนึ่งการครั้งนี้จะเล็งกระโบนายกองช้าง สีอ่องนายกองม้า เน่งบานายกองเดินเท้า ก็ลงเนื้อเห็นอย่างเดียวกันแล้ว ครูท่านอย่าคิดให้มากความนักเลย ตาขยีจึงว่า สองนายกองเจรจาคำใดในวันนี้ จงกำหนดให้แม่นไว้สำหรับวันหน้าด้วย ซึ่งตกลงความเห็นชอบพร้อมกันชนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงความเห็นเฉพาะบุคคล หากว่าเป็นความเห็นของเจ้านายทหารตองอู เราเป็นปลัดทัพเมื่อความเห็นข้างมากกว่าดังนี้ ก็จะยอมปฏิบัติตาม แต่สืบไปเบื้องหน้าวิตกว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้จะพานเอาผิดแก่เราได้ เนงบาจึงถามว่า ครูท่านเห็นความตอนใด ที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้จะพึงพานเอาผิด พระเจ้าอยู่หัวโปรดการสงครามเป็นยิ่งนัก ดังนั้นพระองค์จะเอาโทษแก่นายทหารผู้ทำสงครามใหญ่ ตาขยีจึงว่าเนงบาเจ้าตรึกแต่ความตื้น ก็แลคนที่เจ้าเรียกว่าบุเรงนองนั้น กลใดจึงเรียกบุเรงนอง ก็เพราะพระเจ้าอยู่หัวเทียบที่แล้วจะให้คนผู้นั้นเป็นเชษฐภรรดาแห่งพระองค์ดอกหรือ จะเด็ดเสร็จศึกเมืองแปร พระเจ้าตะเบงชเวตี้หมายพระทัยจะให้เป็นคนครองคู่ด้วยตะละแม่พระพี่นาง แต่จะเด็ดสิ หลงไปโดยใจหนุ่มตามอีกหญิงหนึ่งไปเสียดังนี้ หน้าที่เมื่อได้ข่าวรู้ถึงพระกันพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะพลอยพิโรธเอา ข้างเจ้าสีอ่องและเนงบาก็ว่า ข้าพเจ้ากลัวข้างคำเจเลงกโบว่า คือภัยจะมีแก่เจเด็ดซะยิ่งกว่ากลัวภัยข้างพระเจ้าตองอู ฉะนั้นเอาเป็นตกลงกันว่า เราสมควรจะด่วนเดินทัพแต่ในวันพรุ่งนี้เถิด ตาขยีก็ว่าจะด่วนไปนั้นสมควรแล้ว แต่การข้างเมืองแปรเป็นการใหญ่ ทั้งนี้เราชนะและดูว่าชาวแปรไม่หือแล้ว หากจะถอนพลผลีผลามเห็นพิรุธชาวแปรจะกลับฮือขึ้นมา กว่าจะตีแปรได้แม้นไม่ได้อาลัยสติปัญญาบุเรงนอง มิรู้ว่าจะต้องเคี่ยวขับกันสืบไปอีกกี่ปีกี่เดือน ฉะนั้นเราจะไปแต่เพียงสองคน เลือกกันอยู่ไว้คนหนึ่ง เนงบานั้นมักห้าว ทิ้งไว้คนเดียวจะเสียการ สีอ่องจงอยู่ระวังแปรไว้ให้จงดี เราสองคนกับเนงบาจะทำการณเบื้องหงสาวดี สีอ่องก็พูดว่า ถึงน้ำใจข้าพเจ้าใคร่ไปด้วยเป็นที่สุดแล้ว แต่เมื่อครูท่านบ่งถึงการได้เสียข้างฝ่ายนี้ ก็เห็นสมควรจะอยู่สู้ทนเอาราชการไว้ ตาขยีก็ว่าชอบแล้ว สีอ่องเจ้าอยู่ทางนี้ อย่านึกว่างานน้อย อันหงสาวดีกับแปรนั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่ มิหนำบัดนี้อัครเทวีมเหสีพระเจ้าแปร ก็เพิ่งกลับมาจากหงสาวดี มีสายสัมพันธ์สนิทยิ่งขึ้นเพราะได้อุปราชแห่งหงสาวดีนั้นเป็นเขย แม้นรู้ข่าวตองอูกระทำแก่เมืองญาติ ความแค้นเดิมก็อันหนึ่ง ความแค้นใหม่อีกอันหนึ่ง แผ่นดินแปรนี้ไม่ใช่จะเย็นสงบเหมือนเมื่อเราชนะใหม่ๆแล้ว เห็นทีว่าจะร้อนระอุอยู่เป็นประมาณ พระเจ้าแปรรักความสงบนั้นจริงแล้ว แต่เกรงคำคนเป่าหูอยู่เสมอมิได้ ฉะนั้นจะจากกันแล้ว จะต้องพูดผูกพระทัยไว้ เจ้าทั้งสองจงไปด้วยเรา ขณะนั้นพ้นเวลาออกขุนนางแล้ว พระเจ้าแปรทราบข่าวปลัดทัพตองอูจะขอเฝ้าด้วยราชการด่วนดังนี้ ก็อนุญาตให้เข้ามายังท้องพระโรงใน พระอัครเทวี มีพระทัยจดจ่ออยู่แก่ข่าวทหารตองอู จึงตามพระราชสวามีออกที่ระโหฐานด้วย